ที่เคารพครับกับผมนายนรเสฎฐ์ ศิริโรจนกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอปักธงชัยและวังน้ำเขียวครับวันนี้ขออนุญาตนำเรียนปัญหาในพื้นที่ด้วยกันทั้งหมดสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งได้รับเรื่องร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองเมืองปักครับ เรื่องของการเปิดประมูลที่ราชพัสดุนะครับหมายเลขทะเบียนที่นมหกสองห้าตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละครับให้แก่ภาคเอกชนครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นของสาธารณสุขอำเภอเก่านะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมานี้เองครับได้มีการ ประกาศรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนครับเนื้อหาในประกาศเนี่ยมีข้อมูลต่างๆ นะครับหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น เรื่องของระยะเวลาในการดำเนินการประโยชน์ที่จะได้รับต่างๆนะครับแต่สิ่งที่ยังขาดหายไปนี่ก็คือผลกระทบครับที่จะมีต่อพี่น้องประชาชนครับผลกระทบที่จะมีต่อวิถีชีวิตจะมีต่อการประกอบอาชีพนะครับจะมีต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองเมืองปักแห่งนี้นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเดิมทีเคยเป็นของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมอยากจะขอฝากไปยังกรมธนารักษ์นะครับให้ศึกษาเรื่องนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนครับเพราะว่ามีพี่น้องจำนวนมากนะครับที่คัดค้านการประมูลที่แห่งนี้ให้กับภาคเอกชนครับเรื่องที่สองครับ เรื่องของการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์นะครับที่บริเวณอ่างเก็บน้ำลำสำลายบ้านโคกเขิบตำบลตะขบนะครับแล้วก็เรื่องของฝายน้ำล้นนะครับบริเวณบ้านพระเพิงตำบลนกออกของอำเภอปักธงชัยที่ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ ห้าสิบสาม โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับปัจจุบันถูกทิ้งร้างไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์นะครับไม่มีการดูแลแล้วก็ไม่มีหน่วยงานไหนแสดงความเป็นเจ้าของครับผมเคยสอบถามไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆรวมถึงชลประทานนะครับแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบแต่อย่างใด ผมจึงอยากจะขอฝากท่านประธานนะครับถามผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ช่วยกำกับดูแลแล้วก็ซ่อมแซมบำรุงรักษาโครงการดังกล่าวด้วยครับเรื่องที่สามครับมีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ปลูกอ้อยจำนวนมากอยากจะให้รัฐบาลนั้นช่วยพิจารณาเรื่องของการชดเชยเงินค่าตัดอ้อยสดนะครับตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพื่อเป็นแรงจูงใจในการตัดอ้อยสดแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยครับขอบคุณครับ